ห้า ตำนานเสือไทย เสือดำจอมโจรผู้ช่วยคนจนสำหรับชีวิตจริงของเสือดำผู้เป็นจอมโจรชื่อดังในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ร่วมสมัยกับเสือใบเสือฝ้ายและเสือมเหสวน มีชื่อจริงว่ารพินได้ชื่อว่าเสือดำจากการสวมชุดดำเวลาออกปล้นและใช้ปืนคู่แต่เมื่อการออกปล้นจะต้องประกาศให้เจ้าทรัพย์รู้ก่อนล่วงหน้าเป็นสัปดาห์และปล้นด้วยความสุภาพและนิยมปล้นแต่คนรวยให้คนยากจนจนได้รับฉายาว่าสุภาพบุรุษเสือดำเช่นเดียวกับเสือใบ หลวงพ่อทวีศักดิ์หรืออดีตเสือดำเล่าถึงทางโจรที่ทำให้พบเสือมเหสวนและเสือใบ ว่าช่วงนั้นก็ออกปล้นกันเรื่อยมาจนมาพบกันเสือมเหสวนและเสือใบ ซึ่งมีหัวอกเดียวกันเพราะทั้งสองถูกโจรปล้นบ้านและต้องการแก้แค้นจึงปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรขณะนั้นสมุนยังไม่มีจึงแยกทางกันไปสร้างชื่อเพื่อหาลูกน้องจนมีลูกน้องติดตามถึง ห้าสิบถึงหกสิบ คน จึงตั้งชื่อเป็นซุ้มเสือดำเสือดำถูกปราบได้ด้วยขุนพันธรักษ์ราชเดช นายตำรวจมือปราบชื่อดังโดยขุนพันให้โอกาสเสือดำกลับตัวเสือดำจึงไปบวชกับพลตำรวจเอกประเสริฐรุจิวงศ์อธิบดีกรมตำรวจในยุคนั้นและบวชจนมาถึงทุกวันนี้ กฎเหล็กสำคัญที่สุดของซุ้มเสือดำคือห้ามข่มขู่หรือทำร้ายเจ้าทรัพย์นอกจากเจ้าทรัพย์ จะฮึดสู้ทำร้ายเราก่อนนอกจากนั้นสมุนทุกคนต้องอยู่ในศีลธรรมห้ามยุ่งเกี่ยวกับสาวในหมู่บ้านห้ามปล้นโรงสีข้าวเด็ดขาด เพราะจะทำให้เราไม่มีข้าวกินห้ามปล้นตลาดสดเพราะเป็นศูนย์รวมของเด็กคนแก่และคนทั่วไปถ้าพบลูกน้องคนใดทำผิดกฎจะฆ่าทิ้งทันทีเพราะถือว่าผิดสัจธรรมของกลุ่มโจรส่วนทรัพย์สินที่ปล้นมาจะแบ่งเป็นห้าส่วนคือ หนึ่ง อาหาร สอง กระสุนปืน สาม แบ่งไว้ช่วยเหลือคนจน สี่ ช่วยเหลือโรงเรียน ห้า ช่วยเหลือวัด พื้นที่ปล้นอยู่ในสามจังหวัดคืออุทัยธานีสุพรรณบุรีและชัยนาท โดยจะแบ่งโซนกันระหว่างเสือใบและเสือมเหสวนช่วงว่างจากการปล้นจะพาลูกน้องเข้าไปตัดไม้ไปสร้างบ้านให้คนจนฟรีเพื่อตอบแทนคุณพร้อมทั้งมอบวัวที่เราปล้นมาให้ครอบครัวละหนึ่งคู่อดีตเสือดำเล่าถึงเส้นทางสายโจรรุ่งโรจน์ของเขาจนกระทั่งมาถึงของขุนพันธ์เส้นทางสายโจรที่พวกเขาเริ่มตีบตันอดีตเสือดำเล่าถึงชีวิตในช่วงเวลาต่อมาว่าช่วงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ทางการเริ่มปราบปรามกลุ่มโจรอย่างหนัก เราสามเสือคือเสือดำเสือใบเสือมเหสวนเป็นที่ต้องการของทางการมากมีค่าหัวคนละหลายหมื่นบาทการปล้นเริ่มมีอุปสรรคบางครั้งถึงขั้นดวลปืนกับตำรวจ แต่เราก็รอดปลอดภัยมาตลอดทั้งมีวิชาอาคมที่เรียนรู้มาจากครูบาอาจารย์จนมาวันหนึ่งเราได้มีโอกาสได้ดวลปืนกับขุนพันธ์ที่ยกกำลังมาดักจับที่จังหวัดชัยนาท และวันนั้นก็ทำให้เรากลับใจทั้งนั้นต่างคนต่างมีวิชาอาคมทำอะไรกันไม่ได้ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาขุนพันธ์ก็กำลังออกไล่ล่าดวลปืนกันอีกหลายครั้งจนสุดท้ายขุนพันธ์ได้นัดคุยกันอย่างลูกผู้ชาย เราว่าต่างคนต่างมีอาคมคงทำอะไรกันไม่ได้จึงขอให้เราเลิกเป็นโจรหยุดปล้นถ้าหยุดตำรวจจะยกเลิกการ จับกุมทุกหมายจับ แต่ต้องกลับตัวเป็นคนดีและเริ่มชีวิตใหม่ เรามานอนคิดอยู่สามวัน เราปล้นมา ยี่สิบ ปีไม่มีอะไรดีขึ้นเลย จึงตัดสินใจหยุดเป็นโจร เสือร้ายนามกระเดื่องชื่อเสือใบ เสือใบเล่าถึงอดีตว่าก่อนเป็นโจร เป็นชาวนาบ้านอยู่จังหวัดสุพรรณบุรี พอช่วงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ตอนนั้นอายุประมาณ สามสิบ ปี ที่บ้านถูกโจรวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเข้ามาขโมยควาย ตอนนั้นไม่ได้คิดแค้นอะไร เพราะว่าไม่มีการเสียเลือดเนื้อ แต่อีกห้าเดือนต่อมา โจรกลุ่มเดิมได้ย้อนกลับมาปล้นบ้านอีกครั้ง คราวนี้ฉุดน้องเมียไปด้วย จึงแค้นมากคว้าปืนลูกซองตามล่าหาโจร และตามหาน้องเมียกลับคืนมา สุดท้ายฆ่าโจรตายไปสองศพ และที่สุดถูกตำรวจจับ ต่อมาจึงหนีออกจากบ้านเข้าสู่เส้นทางสายโจร มาอาศัยในแถบจังหวัดอ่างทอง เพื่อหลีกเลี่ยงการจับกุมของตำรวจ เมื่อไม่มีเงินซื้อข้าวก็ออกปล้น จนมีชื่อเสียงในวงการโจร มีลูกน้องเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบ คน หลังจากนั้นก็เข้าไปอยู่ในสังกัด ซุ้มเสือดำ และเป็นหนึ่งในสี่เสือที่ทางการต้องการตัวมากที่สุด พื้นที่ในการปล้นจะอยู่ในเขตจังหวัดอ่างทอง จังหวัดสิงห์บุรี และชัยนาท ส่วนสุพรรณบุรีจะไม่ปล้น เพราะเป็นเขตอิทธิพลของเสือดำ ถือเป็นเขตเดียวกัน จะไม่เข้าไปรบกวน โดยเลือกปล้นเฉพาะคนรวยหน้าเลือด ได้เงินมาจากการโกงคนจน คนรวยที่มีคุณธรรมช่วยเหลือชาวบ้านเราจะไม่ปล้น สิ่งไหนเจ้าทรัพย์ไม่เอาก็จะไม่ปล้นและไม่ทำร้ายร่างกายเด็ดขาด ยกเว้นจะขัดขืนต่อสู้ เมื่อปล้นมาจะนำทรัพย์สินบางส่วนไปให้คนจน ปัจจุบันเสือใบยังมีชีวิตอยู่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แม้อายุจะล่วงเข้าวัย แปดสิบ ปีแล้ว เสือมเหสวน จอมโจรผู้คงกระพัน เสือมเหสวนมีชื่อจริงว่าสวนเพรีวงศ์ เป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นจอมโจรชื่อดังในแถบภาคกลาง หลังยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ร่วมสมัยกับเสือดำ เสือฝ้าย และเสือใบ โดยเสือมเหสวนแต่เดิมเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาที่ถูกอำนาจรัฐรังแกและถูกใส่ความว่าฆ่าพ่อตัวเอง จึงจับปืนขึ้นและต่อสู้กลายมาเป็นจอมโจรชื่อดังในที่สุด โดยชื่อว่ามเหสวน จากการแขวนพระเครื่องมเหสวนไว้ที่คอ จึงได้ชื่อว่าช่วยการแคล้วคลาดปลอดภัย เคยโดนตำรวจยิงที่ลำตัวและศีรษะหลายนัดแต่ไม่เข้าคงกระพันชาตรี เสือมเหสวนถูกปราบโดยขุนพันธรักษ์ราชเดช ซึ่งขุนพันเป็นผู้เกลี้ยกล่อมให้เสือมเหสวนมอบตัว จากได้รับโทษเรือนจำแล้ว เสือมเหสวนก็ได้บวชเป็นพระและบวชเป็นพราหมณ์มาจนถึงปัจจุบัน แม้มีอายุ เก้าสิบ ปีแล้ว แต่เสือมเหสวนก็ยังมีสุขภาพแข็งแรง และเป็นที่เล่าลือว่าเป็นบุคคลจอมขมังเวท มีชาวบ้านและผู้คนที่เชื่อถือและวนเวียนมาพูดปะพบคุยอยู่เสมอๆ โดยล่าสุดเมื่อเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นผู้ทำพิธีเสกจตุคามรามเทพ รุ่นเสือมเหสวนของวัดแสวงหาจังหวัดอ่างทอง เสือฝ้ายตำนานแห่งซุ้มโจร เสือฝ้ายอำเภอเดิมนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นจอมโจรชื่อดังในแถบภาคกลาง หลังยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ร่วมสมัยกับเสือดำ เสือใบ เสือหวัด และเสือมเหสวน วิธีการปล้นของฝ้ายเจตจำนงนั้นผิดกับโจรทั่วไป กล่าวคือเสือฝ้ายกับพรรคพวกไม่ได้ชิงทรัพย์เพื่อยังชีพ โดยประทังให้ปัจจัยสี่ไม่ขาดแคลน เสือฝ้ายจงใจเล่นงานบรรดาเศรษฐีผู้มีอำนาจในท้องถิ่นนั้นๆ โดยเฉพาะแปดเปื้อนมลทิน กลิ่นคาวโฉ ประเภทฉ้อโกงขูดรีด และอาศัยทำให้ตัวเองร่ำรวย นี่คือเป้าหมายของเสือฝ้าย ด้วยเหตุนี้คนยากหรือคนขัดสนทรัพย์สิน จึงรอดพ้นเงื้อมือของเสือฝ้าย หนำซ้ำยังจะได้ทรัพย์ และอันผลพลอยได้อีกต่างหาก จากการกระทำของเสือฝ้ายเช่นนี้เอง ชาวบ้านถิ่นสุพรรณบุรี ต่างพร้อมใจเป็นปราการด่านแรก เพื่อป้องกันของฝ้ายอาทิการบิดเบือนข้อมูลหรือให้การเท็จกับตำรวจ กลุ่มเสือฝ้ายเป็นกลุ่มโจรที่มีขนาดใหญ่ในประวัติศาสตร์เมืองไทย เพราะในยุคนั้นมีโจรรวมกันไม่ถึง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย คน เทียบกับโจรในยุคนั้นมีเพียงสิบกว่าคนเท่านั้น ภายหลังในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เสือฝ้ายได้ช่วยเหลือกันในการปราบปรามกลุ่มโจรอื่นๆ เข้ามอบตัวในที่สุด แต่แล้วในระหว่างทางที่เสือฝ้ายถูกควบคุมไปกรุงเทพ เสือฝ้ายได้ถูกนายร้อยตำรวจเอกที่ควบคุมการวิสามัญฆาตกรรมที่วัดโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ตี๋ใหญ่ โจรตำนานคนสุดท้าย ตี๋ใหญ่เป็นชาวอำเภอเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี เมื่อยังเด็ก ตี๋ใหญ่มักถูกเพื่อนๆโดยวัยเดียวกันกลั่นแกล้งอยู่เสมอๆ จึงทำให้เขาเป็นคนกล้าสู้ขึ้นมา โดยสภาพแวดล้อมของบ้านเป็นเรือนสวนไร่นา ตี๋ใหญ่มักจะตัดก้านบัวเป็นหลอดเข้าปาก เพื่อสูดหายใจอยู่ในน้ำเสมอๆ ซึ่งต่อมานี่เป็นวิธีที่ตี๋ใหญ่ใช้ในการหลบหนีตำรวจเป็นวิธีหนึ่ง ตี๋ใหญ่โด่งดังในการเป็นโจรปล้นฆ่าชื่อเสียงโด่งดัง ในราวปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยจะปล้นฆ่าไปบริเวณจังหวัดราชบุรี และหลายในจังหวัดในพื้นที่ภาคกลาง และบางส่วนของพื้นที่กรุงเทพมหานคร มีเสียงเล่าลือกันว่าตี๋ใหญ่เป็นโจรใจเด็ด เคยหนีตำรวจจากการโดดรถไฟมาแล้ว และสลัดกุญแจมือด้วยการซ่อนตัวอยู่ใต้สะพานท้ายรถไฟ ให้รถไฟทับให้ขาด นอกจากนี้ยังเชื่อว่าตี๋ใหญ่เป็นจอมขมังเวท มีคาถาอาคมกำบังหายตัวได้ จึงทำให้หลุดรอดจากการจับกุมของทางการได้อยู่เสมอ ตี๋ใหญ่ยังมีคนเจ้าชู้กล่าวว่ามีภรรยาหลายคน เพราะเป็นหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่ง ตี๋ใหญ่จะมักไม่อยู่เป็นที่ ต้องคอยหลบหนีอยู่ตลอด เวลานอนจะจุดธูปหนีบไว้ที่เท้า เมื่อธูปหมดดอกก็จะย้ายไปที่อื่น ตี๋ใหญ่มีเอกลักษณ์ในตัวคือ มักจะแต่งกายเสื้อเชิ้ตลายสก๊อต กางเกงยีนสีดำ สวมแว่นตาดำ รองเท้าผ้าใบ และในบางครั้งตี๋ใหญ่ก็จะปล้นเฉพาะคนรวย และใครเคยช่วยเหลือก็จะไม่ลืมบุญคุณ จะนำทรัพย์สินที่ปล้นได้มาแบ่งให้ โดยวางทิ้งไว้ที่หน้าบ้าน ตี๋ใหญ่ได้เสียชีวิตในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยการนำของพลตำรวจโทสมเกียรติพ่วงทรัพย์ อดีตผู้บัญชาการตำรวจสันติบาล เล่ากันว่าตี๋ใหญ่เสียชีวิตนั้น ก่อนหน้านั้นหนึ่งวันได้พาลูกน้องขับกระบะ ไปรับไปหาพระเกจิรูปหนึ่งคือ หลวงพ่อสุด วัดกาหลง ที่จังหวัดสมุทรสาคร เพื่อไปขอพระจากหลวงพ่อสุด ขณะที่เดินทางกลับ ได้ถูกเพื่อนร่วมทางหักหลังยิงตี๋ใหญ่จนตาย แล้วรีบออกจากรถ หลังจากตำรวจมาถึงรถ ตี๋ใหญ่ได้ตายอยู่ในรถ ก็ได้ระดมยิงถล่มอีกครั้ง โดยไม่รู้ว่าตี๋ใหญ่ได้ตายในรถ ก่อนหน้านี้แล้ว